ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ เออ น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย อืม ผมต้องวางลาวาไว้ก่อนดีนั่นแหละปัญหา เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวหินจะกลายเป็น obsidian นะ เดี๋ยวแม่งก็ชิบหายอีกแล้ว กดตรงนี้ไว้ก่อน อ่า น้ำ อ้าว เฮ้ย ตรงนี้มันรั่ววะ อ๋อ ตรงนี้มันรั่วนะ ผมไม่ได้สังเกต นี่น่าจะได้ละ อืม ก็ลองขุดดูนิดนึง เดี๋ยวผมค่อยหาอะไรมากั้นไว้ โอเค ถือว่าใช้ได้นะ ผมค่อยหาอะไรมากั้นไว้นะ เพื่อกันโดนลาวาลวกเอากับโดนน้ำกรด รู้สึกผมรู้สึกว่าผมใช้พื้นที่เปลืองมากเลยเนี่ย ทำจริงสองคูณสองก็ได้นี่ อืม นะ ขยับมาสักนิดนึง ลองขยับดูก่อน แล้วก็ทุบตรงนั้นออกนะ มันเพราะมันเปลืองพื้นที่ไง โอเคนะ โอเค ได้ได้ได้ส่วนลาวาผมจะเปิดไว้นะ เพราะมันได้เป็นแสงได้ไงนะ เพราะมันไม่ได้ไรประโยชน์อะไร ได้เป็นแสงด้วย อ่า เทเลอร์ก็ขุดหินได้แล้วนะ ผมขุดตรงนี้ละ อ่า ขุดตรงนี้ดีกว่า อย่ายืนขุดเลย เดี๋ยวหินมันโดนลาวา ตรงนี้มัน มันเราจะได้ดูดของง่ายกว่า เสร็จแล้วครับกับเครื่องขุดหิน นะ เสร็จแล้วเครื่องขุดหิน ปั๊ม วันนี้ผมจะปั๊มหินจนกว่าที่ขุดนี้จะพังเลยนะครับรู้สึกว่าขอไม่เข้า ขอไม่ค่อยเข้าตัวเลยนะ ตัวอย่างเงี้ยดีสุดแล้ว เนี่ย ถ้ามี hopper นี้ดีนะเนี่ย แต่ไม่มีอะ จน ยังจนอยู่ เล่นมาเรื่อยๆอืมแตกแล้ว อืม เดี๋ยวก็ เออ ได้ แต่แดต้นไม้โตแล้ว แต่ละต้นนี้นะ ทำ โอ้ย ไม่เห็นใจคนตัดบ้างเลยนะ ขี้เกียจตัดนะ อ่า ปลูกอีกสองต้นก็ได้นะ มันไม่ได้อะไรมากหรอก เฮ้ย อย่า อย่า ไม่ เออ ดูเข้าตัวกันแล้วนี่ อืม ว้าว ยืนไว้อะไรสิบวิกับ กับต้นอ่อนที่ทุ่งจมน้ำไปนะฮะ ถุย ขึ้นไปตัดใส่ด้านบนกัน เออ ไม่ต้องอะไรมั้ง เออ ช่างมันขึ้นด้านบนนี่แหละ <laughs> ขึ้นยากจริงเหรอ อ่ะ ขึ้นไปชมวิวหน่อยนะ ต้นไม้ที่สูงที่สุดในเกาะนี้ เอ้ ผมมา ผมมาจากโลก Minecraft เห็นนะ ทำไมต้นไม้มันไม่พิววะ ปกติมันต้องพิวนะ อ๋อ ใช่ใช่ นี่มันคนละเวอร์ชันกัน ใช้ได้แผ่นที่ผมใช้มันเป็นเก่าแล้ว อืม ไม้ jungle เหรอ ไม้ jungle ถ้าปลูกจริงๆนะ ผมบอกตรงเลย ผมนี่เห็นแล้วขี้เกียจแทนแหละ เพราะมันต้นใหญ่มากนะฮะ ต้นใหญ่จริงๆ มันเป็นไม้ใหญ่ต้นแบบนั้น มันสูงนู่นไปนู่นแหละฮะ ซึ่ง เราตัดจะตัดหมด ตัดหมดแล้วแหละ แต่มันจะเกิดความขี้เกียจนะ ตัดต้นเล็กต้นน้อยมันน่าจะดีกว่านะฮะ ตัดทีละต้นมันหนุกกว่านะ ตัดต้นเดียวมันได้เยอะ มันต้นใหญ่แล้วมันทำให้รู้สึกขี้เกียจได้นะ ของหลายๆคน อ่า วางไป ไปแล้ว เอาไปค่อยสร้างหลังคาด้านบนนะ อืม เรามีไม้เราต้องคาบกล่องเพิ่ม เอ่อ รู้สึกเหนื่อยนี่ เดี๋ยว ถ้าพูดไปบ้างขออภัย รู้สึกว่าเหนื่อยๆนิดหน่อยนะวันนี้ เหนื่อยๆ ยังไงไม่รู้ อ้อ อืม อืม กระดูก มาไงวะ เฮ้ย อ๋อ ผมใส่ในตัวไว้นานแล้วนี่ ลืมลืม กะว่าจะไปอันนั้นน่ะ อะไรนะ จะไป ใส่ให้ต้นเมลอนเราให้มันโตๆเร็วๆนะ จะได้มีอาหารกิน เก็บเก็บก่อน เออ เฮ้ยรอรอแล้วที่เหลือเราก็รอมันออกต้นมาแล้วก็ทุบกินได้เลยนะรอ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  รอไป คราวนี้เราจะไป คราวนี้เราก็ผมผมก็จะไปเสือกกอคนอื่นนะสักครู่นะขอ ขอพิมพ์สปอนไปเอาดาบก่อนเอาดาบไหม อืมไม่โหลดอีกนะ เออจงโหลดโหลดโอเคโหลด สักที เฮ้ยนั่นดูสิไม้มันขยับอ่ะทำไมที่เกาะผมมันไม่ขยับวะ ตอนนี้ความอยู่ผมหมดแล้วนะวิ่งไม่ได้แล้ว ผมก็จะมาเอาดาบไม้ฟรี อ้าวเอามาได้แล้ววะ โอ้โหไม่ได้ สองชั่วโมงข้างหน้าค่อยมาเอาโธ่ กลับบ้านกูก็ได้ แล้วก็โตแล้วแล้วก็มืดด้วย อ่าแล้วก็ครับ อืม เอาดีมาสักอันนึง เอามาหมดเลยแล้วแหละ ชึบ โอ้ ก็ปุ๋ยมาหยอดสักนิดนึงก็คงจะดีกว่านี้นะ เอาปุ๋ยมาหยอดก่อน ปุ๋ยปุ๋ย มันคือผงกระดูกแต่ผมชอบเรียกว่าปุ๋ยนะมันเรียกง่ายดีนะ เออครับเดาด้วยเดี๋ยวผมก็ทำการไปเสือกกออื่นนะ เห็นรู้ว่าพิมพ์วาร์ปได้ก็ลองดูนะมันวาร์ปได้จริงเปล่า ดาบไปอันนึงด้วย ถ้าฆ่าได้นี่โอ้โหแหลมเลยนะฮะ ทุยผมไม่เกรียนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปเอ้ยมึงฆ่ากูทำเหี้ยอะไรมานี่นะไม่เอาไม่เอานะ คุณจะไปอย่างสันติไปขอของมานี่นะไปขอของมั่งนะ <laughs> นะใครมีเทพใครเทพก็ขอของมั่งนะ อืม ไอ เอส ก่อนนะดูแชท อืมวาร์ปยังไงวะ ใครไง ไอ เอส วาร์ปจะไม่เชื่อคน ไอ เอส ดับเบิลยู เอ อาร์ พี จึ๊บ ยังไงวาร์ปแล้วก็ player คราวนี้เราก็จะมาสุ่ม player นะ <laughs> ช่วงสนุกแล้ว กด tab ค้างแล้วก็ปื๊บ ห้าห้า เอ็ก เกาะใครวะ ห้าห้า เอ็ก นี่มันเกาะใคร ผมเกมไม่ได้ผมไม่สามารถทุบบล็อกได้นะทุบไม่ได้นะฮะแค่มาสำรวจเฉยๆนะ ห้าห้า เอ็ก นี่มันเกาะใครวะ เอ้ยเกาะมันโคตรสวยเลย เกาะไหนสวยนะเนี่ย ขอต้นอ่อนหน่อยนะขอหน่อยนะนายไม่เก็บเดี๋ยว เซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวเซิร์ฟมันก็รีขยะแม่งก็หายอยู่ดี ผมเปิดไม่ได้นะนอกจากไม่ใช่เกาะผมนะ ที่แรกของรถนี่เพราะว่าความอยู่ผมหมดนะ สวมรอบหนึ่งนะได้ใครคราวนี้ ได้ ได้มิวเออได้ มิกเหรอใครวะ โอ้เกาะมึงเจริญมากเลยนะ เกาะผมเนี่ย ผมทำแล้วผมย้ำว่าผมทำอะไรไม่ได้นะทุบก็ไม่ได้ ทำอะไรเหยียบอะไรก็ไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้สักอย่างในเกาะอื่นนะ ได้แค่ดูนะนอกจากเขาจะพิมพ์รับเข้าเกาะนะ อ๋อเขาไม่อยู่ เอ้ยเออ คุณจะตายไหมเนี่ย นี่เราไปเกาะขายดีไปเกาะ ไปเกาะซัมเมอร์คิปเปอร์ดีกว่า ไปเล่นๆนะฮะไม่มีอะไรทำจริงๆ ช่วงว่าง อือหือเกาะคนนี้แบบว่าโอ้โห นี่เกาะนายเหรอ แปลว่าคนนี้เล่นมานานพอสมควรแล้ว อ๋อ ออกไปได้โอเคโอเค โอ้โห จริงอะคนนี้ไปไกลผมมากเลยเนี่ย โอเคผมผมผมเริ่มเล่นก็ไม่เป็นไร เฮ้ยขอไม้นะขอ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  อือหือชัดเจน วะผมว่าบันไดสวยกว่านะ อือหือ นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 โดดไม่พ้น อ่า ถ้าคนเนี่ยเออผมเห็นท่านนี้ก็ยืน เอ เอฟ เค มาสองสามชาติแล้วเนี่ยนายเป็นไรอะคอหักเหรอ เหมือนเดิม จืบ อืมไม่ให้ก่อละไปละ งั้นไปมอดหนึ่งห้าศูนย์ จะไปสำรวจกองหนึ่งเล่นๆนะ เฮ้ยสวัสดี เย็ด อันเนี้ย อืม เพนเพนจาเหรอ <laughs> อ่านไม่ออก เอ่อห้องเก็บพลังงาน พลังงานอะไรพลังงานตดทุย เอ่อ พลังงานห้ามแตะ อ่ะแตะแล้วไหนอะไม่เห็นเป็นไรเลย กูจะโดนรังสีเหรอ โอ้โหพลังงาน อืมฮึฮึ ต้นไม้ประจำเกาะ เอ่อ ต้นต้นไม้เหรอต้นไม้แฝดในตำนาน เฮ้ยนายเขียนผิดนะ ไหนนะกูแค่เอาต้นมาตั้งนี้แล้วก็ปลูกแล้วก็ปลูกแล้วก็ทำสะพานข้ามมันไม่ใช่ <laughs> มันตำนานตรงไหนวะ พอพอนะอย่าไปด่าผมในคลิปละผมแค่เล่น ผมแค่ตบมุกนะเออไม่ใช่ดิผมไม่แค่ยิงมุกอย่าไปว่าผมเลย ไม่ตลกก็ว่าไปนะผมเส้นตื้น เฮ้ย โว้ นายเล่นนายเล่นแบบนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย แม่งคนใหญ่จริงเจ๋งกว่าเกาะคนนู้นอีก เราจะลงไปเสือกกันนะ ผมลงไปเสือกให้หมดเลยบอกเลย อย่าให้ผมไปเสือกเกาะไหนบอกได้นะ นี่อะไรวะ อ๋อไม่เห็นมีอะไรนี่ อืมฮึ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 ม คนนี้ ตกแต่งเพิ่มเพิ่มความสวยถ่ายรูปได้ตามสบาย เออถ่ายรูปได้ ถ่าย เนาะเดี๋ยวถ่ายแน่เดี๋ยวหาวิวสวยก่อน อืม อ่าสระว่ายน้ำเอาสบู่มาด้วยผู้ชายอาบได้ผู้หญิงผู้หญิงอาบดี ฝากไว้สำหรับผู้หญิง อย่าทำสบู่ตกนะ ถ้าอาบกับผู้ชายอะ หมายถึงอะไรวะ มันสิบแปดบวกวะเนี่ย ไม่รู้อะผมไม่รู้ความหมาย อืม ก่อนนี้เจ๋งนะเนี่ย นี่ไปแล้วตรงนู้นล่ะ ช็อป เนมหำน้อย ฟาร์มเพิ่มความสวยใช้งานจริงเฮ้ย ใช้งานจริงเหรอ อ๋อไม่การจัดฟาร์มสวยๆแต่แต่ว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ฟาร์มคามข้าวอันใหม่ เออ อันใหม่แล้ว โอเคโอเคโอเค โอ้โหมีเนมีประตูเนเธอร์ด้วย อือหือ อันนี้ผมวิ่งไม่ได้แล้วนะ ความวิ่งหมดแล้วหรือสามหลอดวิ่งไม่ได้ อ๋อนี่ก็คงหมดแล้วนะ เดี๋ยวชั้นล่างจะไปสำรวจกันนะ แล้วตอนนี้กูไม่รู้แหละเกาะใครมันนะ ผมเสือกมั่วหมดแล้วนะเกาะคนนี้เป็นของมอดร้อยห้าสิบนะ ของเขา เอา มีกระโดดลงมาเหรอเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย จะตามเข้าไปนะ ได้เป็นเจ้าของเกาะนี้เหรอ โอ้นี่ชั้นล่างใต้ดินนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งอยู่ที่นี่นะครับผม นั่นแน่โอ้เจ๋งๆเฮ้ย ขอยืมดีไซน์หน่อยเดี๋ยวค่อยไปสร้างนะโอ้โหโอเคสวย มันปิด พี วี พี ได้ไหมเนี่ยเปิด พี วี พี พี วี on ไม่ได้ฮะ เปิดได้น่าจะดีเลยเนี่ย อืม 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 นะ นะผมฆ่าตัวตายแล้ว จะไปจะไปคอมมิวหมดนะ มันวิ่งไม่ได้ฮะ ฆ่าตัวตาย จะไปเสือกกอดื่นต่อนะ เอ้ย ผู้หญิงที่คอหักเมื่อกี้หายไปแล้ว เออ หายเลย ขึ้นคอหักมาหลายชาตินะ จะไปเกาะของ เอ่อ ไซโทแล้วกันนะ ไซโท อ่านถูกไหมไม่รู้นะ เอ่อ เฮ้ย กดแท็บ กดแท็บแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ ก่อของ วินเซิร์ฟ วินเซิร์ฟ เวลคัม ก่อนนี้ผมก็ เออ ประมาณใกล้เคียงกับผมนะ เออ ไม่เชิงใกล้เคียงอ่ะ เหนือกว่าด้วยซ้ำนะฮะ นี่อะไรอ่ะ โอเค สวยดีนะ โอ้ ทำอย่างนี้โคตรเปลืองอ่ะ เอามาเผา อืมฮึสวยดี ไปก่อของ ทองสามสองหกแล้วกัน นะ ไม่มีเหรอ เฮ้ย เป็นยังไงอะ แล้วนี่ชื่อใครวะ สามสองหกอันชื่อ อันชื่อใคร อืม ไม่มี อืม นั่นไม่ก่อของ เออ อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก Welcome to Island ชื่อใครไม่รู้ เฮ้ย เกาะนาย เฮ้ย เกาะนี้ก็ใช้ได้นะ เกาะทุกเกาะเนี่ยผมพาไปสำรวจมาเนี่ย สวยกว่าผมทุกเกาะเลย เนื่องจากว่าผมเพิ่งจะเล่นวันนี้วันแรกนะ นะ เรามาว่างๆนะ มาสำรวจเกาะคนอื่นเล่นกันนะ บ้า อือหือ อืม ถือว่าแจ่มนะเนี่ย เอ้ย รู้สึกว่าผมจะเริ่มไม่ค่อยสร้างเกาะเลยนะ ไปหันมาเสื้อเกาะชาวบ้านแทนนะ นั่นก็ไปมิสเตอร์อะไรดีนะ มิสเตอร์ เอส เอส อาร์ อี อะไรอย่างเนี้ย นี้กัน ตื้อ shop ตรงไปข้างหน้า เฮ้ย มี shop จริงด้วย เออ ผมว่าคุณ มันต้องเขียนว่า shop ไม่ใช่เหรอ ไหนนะ เข้าแถว อ๋อ อ๋อ เป็นระบบแบบนี้นี่เอง ใครใจดีให้อยู่เกาะ เกาะไม่ให้อยู่แล้วกันนะ ถ้าเป็นผมผม เมื่อก่อนผมเนี่ยให้อยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ให้อยู่แล้ว เพราะว่าคนบางคนเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ไหม พอเราไม่อยู่เนี่ย ไม่อยู่แบบอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย มันอาจจะเกลียดแล้วก็ได้นะ อาจจะกลับมาถึงบ้านหายทั้งหลังเกาะเละทั้งเกาะอะ ประมาณนี้ อย่าไปไว้ใจใครนะฮะ เกาะตัวเองสร้างก็ได้นะ เราทำขึ้นมา จะไปพึ่งใครนะ พึ่งตนเองนะฮะ อืม ไปเกาะใครดีนะ อ่ะ ไปเกาะผู้หญิงดีกว่า แกล้งผู้หญิงเล่น ใครเป็นผู้หญิงบ้าง เออ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวคนหาผม เดี๋ยวนิสัยไม่ดีแกล้งผู้หญิง อืม ผู้หญิงใน Minecraft แม่งก็ผู้ชายนั่นแหละ นั้นไป เจ เอ็กซ์ คุณกายแล้วกันนะ เดี๋ยวพอละ สุดท้ายละ จะไม่เสือกละ เอ้ย ทำไมมันหาชื่อไม่ได้วะ อ๋อ นี่ เจ เอ็กซ์ พิมพ์ผิด ลืมตกตัวดีไป อ้าว what the อ๋อ เขาออกไปแล้วนะครับ อืม ขอสักคนนึง ไม่งั้น <laughs> นอนไม่หลับ